มีนะ
อย่ามายุ่งกับเรา
โอ๊ยไม่นะใคร
พี่กิต
พี่กิตช่วยด้วยพี่กิตวิ่งพี่กิตวิ่ง
พี่กิต
พี่
มีนะ
ใครเป็นไรอ่ะ
เฮ้ย เขาเป็นเด็กอ่ะ
ไม่รู้
เด็กอะ
เขาชื่อมาโนด
แต่เป็นเด็กแหละจังเป็นเด็กแน่เลย
นายโตยังอะ
เขาชื่อสมปอง
เขาเป็นเด็กชื่อมาโนด
เราชื่อมะยม
ผมชื่อดีเรก
สวัสดีมาโนด
เออหวัดดี
ฉันชื่อมารี
หวัดดีมาร
เราชื่อมะยี ม
สมหมี
สวยไหม
เฮ้ยสวัสดีมะยม
เอ้า
โอ๊ยมะยมโดนตี
ใครชื่อมะยม
<laughs>
พี่
มีใครชื่อมะยมไหมเนี่ย
เฮ้ย
เอาการ์ดมาด้วยเหรอ
ทำไมนายไม่ปิด
เฮ้ยฉันเจอคีย์การ์ดอ่ะ
นายไม่ปิดการ์ดอ่ะ
ฉันเจอคีย์การ์ดเบอร์หนึ่ง
เราก็เจอคีย์การ์ดเบอร์หนึ่งเหมือนกัน
เอาล่ะ รู้สึกว่าด่านนี้นะคะจะเป็นด่านแมนชั่นที่เขาแบบว่าให้กุญแจเรามาเป็นสีเหลือง3สีแดง2แล้วก็
เฮ้ย ผี
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
สีฟ้า 1นะเว้ยได้ยินเสียงอะ
เขาตีมะยมอะเขาตีมะยม
ใครตีมะยม
พี่เกดอะ
เดี๋ยวป้าเหนียวเลย
มาโนดอะ
ตีไปเลย
มาโนด มาโนดห้ามตีมะยม
มาโนดอยู่ข้างนอกมาโนดอยู่ข้างนอก
มานิดนะ
เอาเหรอ
เราชื่อสมปอง
แล้วสรุป ใครชื่อมาโนด
เราชื่อสมปอง
ชื่อผิด
เฮ้ย
ไปแล้ว
ฉันไขกุญแจเบอร์หนึ่งนะ
เฮ้ยได้ยินเสียงอะไรอะ
โอเค เฮ้ยห้องเบอร์หนึ่งคือแบบว่าเป็นห้องเหมือนคล้ายๆกับห้องครัวเลยเพื่อนไม่คล้ายอ่ะเหมือนเลย
ใช่เหรอ ห้องครัวนี่
แป้งเก่งเลยจังรู้จักห้องครัวด้วย
มันต้องเก่งเลยเหรอวะพี่
อุ้ย อุ้ย
ฆาตกรมาในห้องครัว
อุ้ย
มาโนดปะเนี่ย
มาโนดมาโนดเป็น
มาโนด
เฮ้ยมาโนดอยู่ข้างล่าง
มาโนดมาโนดมาโนดเป็น อ้าช่วยด้วยช่วยมานิดด้วยอ้าวไม่ใช่
มาโนดคือฆาตก ร เฮ้ยมาโนด
นี่แน่
ฆ่า
มา
นี่แน
ฆ่าฆ่ามั่
โนดอยู่ข้างล่าง
นี่แน่
นฆ่ามัน
มายมไม่ยมเป็นเหรอ
มายมไม่ได้เป็นฆาตกรมายมหากุญแจอยู่
ไม่ใช่ไม่ใช่ มายอมปลาอยู่ มายอมปลาอยู่
แล้วอยู่กันทั้งหมดเลยมายมเป็นมายม
มายอมเป็นอะไรมายอมวิ่งไล่อยู่มัน
มาโนด
มายอมโดนแล้ว มายอมโดนแล้วมายอมเจ็บมายอมรอดแล้ว
เออ
เออตีกันไปนะ
มายอมหยิบของ
เฮ้ยได้ยินเสียงคนไขกุญแจมา
ชื่ออะไรกันวะเนี่ย
ผมไขสองดอกรวดมันโนดไขเอง
โนดไขกุญแจอยู่
เฮ้ยมาโนดทำเลย
โอ๊ ยมาโนดช่วยด้วย
มายอมหาของมาปาแล้ว
ตายแล้วมันตายแล้ว
อยู่ไหนกัน
มันไม่ได้ตายมันหนี
มันจะไม่ตาย
เฮ้ยหนีนี่หนีนี่หลบดิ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 
นี่นะไอ้พวกมาโนดไอ้พวกมาโน
อุ้ยมันปลาของปลาของ
ด
ของหาของหาของ
โอ้โหแล้วไม่มีทางหนีด้วยมาโนด
เอาให้ตาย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 
มาโนดอยู่นี่ มาโนดเออตายตายตายยังไม่ตาย
มันอยู่ไหนมันอยู่ไหน
อะไรมันจะลุมอะไรกันขนาดนั้นอะ
อยู่ไหน อยู่มายอมถือเก้าอี้
บ้า
มายอมเตรียมฟาด
เหมือนคนบ้าแบบลุมแบบเหมือนแค้นอะไรขนาดนั้นอะ
อือนี่แน่
โอ๊
เฮ้ยคีย์การ์ดคีย์การ์ด
ยฉันจะบ้าตาย
มายอมเจอคีย์การ์ด
ฆ่าเด็กพวกนี้ได้ยังไงในเมื่อมันมีอุปกรณ์ครบมือ
เอาไก่งวงไปแดก
ฉันไม่ไหวแล้วเอ้าเฮ้ยฉันลืมฮุกฉันลืมฮุกมานี
อืม
อย่าทำ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อย่าท้าฉัน
อย่าทำทุกคนอย่าทำมายมมาโนด
นี่ไงพวกเด็กบ้า
เฮ้ยเฮ้ย
อยู่นี่
นายทำใครอะ
เฮ้ยอย่าทำฉัน ไอ้พวกเด็กน้อย
ไอ้ยะ
<laughs>
มันหนีมันหนีมันหนี เฮ้ยเมื่อกี้
เฮ้ยกุญแจกุญแจ
นี่แน่
เฮ้ยโอ้โหฆ่าตาย
ตาย
อุ้ย
ฉันได้แก้แค้นกับสิ่งที่เขาเคยทำกับฉันไว้
ตอนนี้เด็กๆหากุญแจกันไปถึงไหนแล้วไม่รู้ รู้แต่ฉันตายในห้องลับของฉัน
เฮ้ย
เอ้ามารีเป็นเหรอ
ผมเจอคีย์การ์ดเบอร์ 2
ห้องนี้ มันไม่มีอะไรเลย
เจอเหมือนกัน
ขึ้นมา
เ
ไม่เอา
เฮ้ยเอามาเปิดพี่โน่พี่โน่มาเปิดพี่
อาละ
เปิดตรงไหน
<laughs> มาดูหน่อยซิว่าพวกมันอยู่ที่ไหน
พี่โน่มานี่มานี่
ไหน
โอ้โหย
เราเปิดแล้ว
นี่มานี่
โอ้โห
นี่นี่นี่
ไหนปางอยู่ไหน
พี่โม่ไปอายุ
พี่อยู่ข้างล่าง
สวัสดีครับ
พี่หนูเจอพี่ระวัง
สวัสดีครับ
ตามอยู่เห็นอยู่เห็นอยู่โอ้ยโอ้ย
นี่นะ
ช่วยด้วย
ไม่ต้องมาช่วยเพื่อน
อ้าว แล้วเพื่อน
ไม่ต้องมาช่วยเพื่อน
อยู่ไหนกันน่ะ
เอาใครยิงใคร
อ้าว
มาแล้ว
ใครยิงหัวผมเนี่ย
เห็นมาก
ระวังระวังมัน
เฮ้ยฉันได้แล้วหนึ่งคน
อุตส่าห์ล่อตั้งนานไม่มีคนช่วย
ไม่ไม่ไม่
แกรู้ซะบ้างแกรู้ซะบ้างว่าไผเป็นไผฉัน
เลยอ่ะ
โอ๊ย
ไม่ยอมให้แกฆ่าฉันได้ง่ายๆเลยพวกเด็กเกรียน
นี่เหรอ
อุ้ยอะไร
เอ็งเหรออ๋อปะ
ปลามั่วซั่วมาก
โอ้โหแล้วใคร
คน
ทำไมเมื่อกี้พวกคุณไม่มาช่วยผมเลย
อุ้ยอุ้ย
ผมมาแล้วผมมาแล้ว
ฉันบอกเลยนะว่าฉันโกรธมากนี่มีคนปากาวไว้บนพื้นเนี่ยฉันโกรธมาก
ทำไมอ่ะ
อันนั้นผมไป
มารีเป็นคนที่ใส่หน้ากากโซโลน่ะ
อ๋อมารีเหรอ่
ใช คนนั้นแหละ คนที่ชื่อมาลีน่ะ ตอนนี้มองไม่เห็นใครเลยฮะ
พี่ จะบอกว่าบ้านมันใหญ่มากเลย
ใหญ่จะจัด
ใหญ่มาก
ใช่บ้านมันใหญ่จริงๆ ฉันยังงงหาพวกเธอไม่เจอเลยเนี่ย
ไม่ต้องมาหาเลย
อยู่ตรงไหนก็หรอบอกหน่อยได้ไหม
ไม่บอก
ฉันอยู่ในห้องที่มีบันไดอยู่ข้างหน้า
อ๋อฉันรู้แล้วพวกนายต้องอยู่ชั้นบนอย่างแน่นอนเพราะว่านายเพิ่งเปิดประตูนี้ไป
ไม่ใช่เราอยู่ข้างล่าง
ฉันอยู่ในห้อง
มั่ว มั่วเลย
ฮ่าฮ่าฮ่า
เอ้า
ไม่เจอเด็กๆเลยแฮะ
เรากลับบ้านแล้วเรา
เอาล่ะ
ไม่อยู่แล้วที่แบบเนี้ยน่ากลัวก็น่ากลัว
เฮ้ยออกแล้ว
เฮ้ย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  เฮ้ยโอ้โหมันมีทางกว้างใหญ่แบบนี้ด้วยหรอม รู้ไหมว่าเด็กๆที่ดื้อนั้นจะต้องเจอกับอะไรฮะ
เจอกับอะไรครับ มารีเจอกับอะไรมารี
มันต้องเจอกับอะไรจ๊ะใครที่วิ่งมาตรงนี้นะ
ตามมาเหรอ
ชุดสีเหลืองเหลือง เจอ ช่วยด้วยค่ะ ช่วยด้วยค่ะ
เออ
ใครปาระเบิดแฟลชอุ้ยอุ้ยใครปาระเบิดแฟลชอุ้ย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 
เดี๋ยวไปเปิดประตูให้เดี๋ยวไปเปิดประตูให้
มีคนกระโดดไปมีคนกระโดดไปฮึบมาแล้วมาแล้ววิ่งตามมา
เฮ้ย เขาเอาไปแล้ว
วิ่งตามมาอย่าง
เฮ้ย
ตามมา
ระวังทุกคน
สวัสดี สวัสดีเอาโอ้โหโอ้โห
เอาเจ้าตกใจเลย
จ๊ะเอ๋
เปิดประตูมาผมตกใจเลยครับผมเจอมารีสวยมาก
จะไปไหนไอเด็กหมวกทรงสูง จะไปไหนจ๊ะ
เฮ้ยเมื่อกี้เราเจอคีย์การ์ดอะคีย์การ์ดต้องอยู่ไหน
ปิดประตูทำไมจ๊ะ
เบอร์อะไรเบอร์อะไรแมา
เบอร์สามพี่เบอร์สาม
เฮ้ยพี่กิต
ตรงไหนอะ
โอ้โหจุก
นี่
โอ้โห
ผมจุกผมจุกผมจุก
จุกก่อนจุกก่อน
โอ้ยจุกคิง
เอ้ยโดนลบโดนลบตุ๊บตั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 บเอาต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 า
โอ้ยนี่อีกบ้านนึงอีกบ้านนึง
หาทางออกไม่เจอ
ไหนไหน
ฉันบอกเลยว่า
ข้างบนข้างบนพี่แม่พี่แจงพี่แจง
ฉันนั้น เกลียดไอเด็กจุกที่สุดรู้สึกว่าเขาจะเหลือกุญแจกันแค่อีกดอกเดียวกว่าๆแล้วนะคะทุกคน
โอ้โหโอ้
เราต้องรีบหน่อยละเราจะปล่อยให้พวกเขาลอยนวลต่อไปไม่ได้
หาแล้วล่ะ พี่แจงพี่ระวังตัวด้วยนะ ข้างบนเนี้ยอุ้ย
ได้ เดี๋ยวจะระวังตัวนะ
ไม่น่าเลยพูดออกไปแล้วว่าข้างบนนี้
โห มันมีเซฟลับอยู่แถวๆนี้ด้วยอะ นี่ทุกคน
อะไร
ฉันรู้สึกแย่
ไปไกลๆ
ทำไมอ่ะ
ฉันเอา <laughs> ไล่กันแบบนี้เลยเหรอ
กุญแจทองกุญแจทองได้ยังกุญแจทอง
นายไม่มีความเป็นเพื่อนกับฉันแล้วเหรอฉันยังเป็นเพื่อนกับนายอยู่นะ
ได้ โอ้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  เขาไม่มีอ่ะ โอ้หนาวมาก เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเปิดได้แล้วเหรอหนาวมาก
เปิดได้แล้ว
เฮ้ย เพื่อนบ้านมันฟังเฝ้าหน้าประตู
อ้า
โดน
งอมงอมงอมโอ้โหพี่ไม้
นี่แน่
โอ้โห
พี่แจงพี่มีใบการ์ดปะ
โอ้โห
การ์ดเบอร์อะไร
เบอร์สามพี่เปิดตรงนี้
ไม่มีแล้วไม่มีแล้ว
วันนี้
หมด
เราจะได้เข้าบ้านกันได้
อุ้ยพี่ไม้ถ้าอย่างนี้ฉันจะฆ่าแกได้ยังไงแล้วแกตีฉันได้ทุกอย่างทุกดอก
ไม่มีมีเบอร์ 2
น่ะ
นี่แหละ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
วันนี้ไปฉันจับแกดีๆโอ้ย
ไหนผม มีเบอร์3
พี่ขึ้นมาดาดฟ้าเร็ว
มันวิ่งหนีไปแล้ว
หมดเลย
ไอเด็ก
ดาดฟ้า
พี่
หมี
ดาดฟ้า
ไอเด็กหมีหัวเกรียน นี่นะ
พี่หาดาดฟ้าไม่เจอ
ไอ้ โอ้ย
หนูมาแล้วหนูมาช่วยแล้ว
แกเอาทีวีไปทีวี360องศานี่นะ
พี่เดินตามทางขึ้นดาดฟ้ามาเลยพี่
โอ้โห
หนูจะไปช่วย
ฉันไม่ไหวละไอหมี
ออกข้างนอก
มันมี skill พิเศษทุกคน มันมี skill พิเศษท
อะไรอ่ะอะไรอ่ะ
ี่ สามารถตีดักเราได้
จริงเหรอ
เราอย่ามัวเสียเวลาตีมันเราต้องไปหาตัวอื่น
โอ้ยเหนื่อยเว้ย
เรากลับบ้านแล้วเราไม่อยู่กับนายแล้ว
นี่นะ
อย่ามาอยู่กับเรา
โอ๊ยไม่นะใคร
พี่กิต
พี่กิตช่วยด้วยพี่กิตวิ่งพี่กิตวิ่ง
พี่กิต
พี่
นี่นะ
พี่กิตวิ่งพี่กิต
โอ้ยเอาละ ตอนนี้การเผชิญหน้าระหว่าง
พี่กิตพี่กิตนะ
เด็กดอยกับเด็กหัวสูงนี่นะ
ที่ไหนที่ไหน
อ้าวพี่กิตช่วยด้วย
เราจะตามมันไป
ที่ไหน
ไปแล้
จนวันตาย
ว
มาไว้จะจับซะดีๆ
พี่กิตไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
โอ้ยมันมีห้องแบบนี้ด้วยเหรอแหล่งกบดานของเด็กน้อย
กระโดดจุก กระโดดจุกกระโดดจุก
จุกจุกจุก
โดดจุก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 
นี่โอ้โห
อันเดียว
ไม่โดน
ไปแล้วไปแล้วทุกคนพี่แป้งมาแล้วจะกินเด็กพี่
โดดจุก
ฉันอยากจะบอกอย่างเดียวว่าตัวนี้มันไม่สามารถจับได้เลยเหรอมันต้องฮุกอย่างเดียวเหรอเออมันจับได้นี่หว่า
แป้งกินเด็ก พี่แป้งกินเด็ก ช่วยด้วยช่วยด้วย
อยู่ไหนอะ
ยายพี่กิตไปพี่กิตไปพี่ว้าวช่วยด้วยพี่กิตพี่กิต
เฮ้ยอยู่ไหน
พี่กิ
แกนะแก
ต พี่กิตพี่กิตไปพี่กิตไปพี่กิตไปปิดประตูปิดประตูโอ้ยอีกแล้วโดนอีกแล้วโดนอีกแล้ว
พวกแกคิดว่า แกจะรอดจากบ้านนี้ได้อย่างนั้นเหร
โดนอีกแล้วพี่กิต
ฮะฉันไม่ยอมให้แกรอดไปได้เด็ดขาด
เอาพี่ก็ปาโดนแล้วนี่ทำไมไม่ปล่อย
เหลือเพียงแค่เด็กหัวสูงเท่านั้นฉันรู้ว่าแกครอบงำประตูไว้
ครอบงำ
เฮ้ยมันไปไหนแล้ว
พี่อยู่ไหน
ขึ้นไปด้านบน กลับมา อยู่ตรงไหน
ไปแล้ว
มองไม่เห็น ไอ้จะตก อ๋อ หวัดดีพี่ไม้
ไหน
ไม่ใช่พี่
เอานี่ใครอ่ะ
พี่ไม้ ไอ้ปัง
พี่ใครอ่ะ
พี่กิตพี่ไม้ใครก็ได้ช่วยด้วยช่วยด้วยหนูโอ้โหปืนหนู
อยู่ไหนวะ
โอ้
ตกอยู่ตรงพื้น
เอาเวรกรรม
ปืนหนูตกอยู่ตรงพื้นพี่
อยู่ไหนวะ
ไม่นะ
เฮ้ยเอ้ยเอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ย
อุ้ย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 
ยิงทำไมนี่อุ้ยอุ้ย
อุ้ยอุ้ย
จุกหลบจุกหลบจุ๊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 บโอ้
วันนี้
ย
วันนี้
พี่ไม้พี่ไม้พี่กิตโดนแล้ว
เอ้า
กล้านักนะ แกทุกคนจะต้องตายในนี้ โอเค
พี่กิตโดนพี่กิตโดน
เหลือแค่คนสุดท้ายเท่านั้น
ไม่ทันแล้ว
ไว้ชีวิตเธอ
คนสุดท้าย คนสุดท้ายพี่ชาโม่
ผมตายคนแรก
เอา เหลือใครอ่ะ
เดี๋ยว
พี่
ทำไมไง
พี่ไม้อยู่ใน ที่ต้องเชื่อมันว่ะ
อุ้ย
เอ้ยเอ้ยเจอ
พี่ไม้เราโดนพี่ไม้โดนลูกระวัง
เอาทางตัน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  ทางตัน
ไปไปไปพี่ไม้ไปไป
ไอ้ หมอนี่ไอเด็กน้อยไปจะฆ่าก็
ว้า
โอ้เรียบร้อยเลย
โอ้
โอ้
อย่าดื้อ
เรียบร้อย
ไม่มี skill อ่ะ
โอ้ยน่าสงสาร
เย้เย้
โอ้
ฮ่าฮ่าฮ่าและแล้วฆาตกรก็เป็นฝ่ายชนะจ้า
มันอยู่ตรงไหนวะตะกิด
โอ
หาไม่เจอเหมือนกัน
้